ไม่ได้แล้วไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากโทรหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่ มีเวลา ก็คิดถึงอีกนะคิดถึงเราที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหว
นนกุลจีบออกสื่อเข้าหารุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง ด้านแอฟทักษอรพี่ชอบหนูที่สุด โอ้ยงานนี้ทำเอาคนโสดตายเรียบค่ะนาทีนี้นะคะคงไม่มีใครหวานเกินคู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิง อย่างพระเอกสุดฮอตนนกุลชานนท์สันตินธรกุลกับผู้ที่สร้างตำนานมีมรักติดจรวดผมนะรอพี่เขาได้ แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน ตั้งแต่เปิดตัวว่าคบกันนะคะ ก็ขยันปล่อยโมเมนต์สาดหวานออกมาให้แฟนๆเนี่ยยิ้มตามกับความน่ารักของพวกเขา ล่าสุดนะคะทั้งคู่เนี่ยได้มาเปิดโหมดคลั่งรักผ่านโซเชียลมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินแบบไม่ต้องพักอีกแล้วค่ะ เมื่อหนุ่มนนกุลชานนท์สตินธรกุลนะคะได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมลงรูปพร้อมระบุแคปชั่นเจ้าพ่อไร่ขิงของแท้ว่า เข้าหารุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง pretend that I'm all grown up so that I can successful love you #หารักด้วยใจเธอ #find yourself EP 6และในเวลาต่อมานะคะ ได้คุณพี่คนสวยแอฟทักษอรนะคะ ก็ไม่ยอมแพ้เช่นกันค่ะออกมาหยอดหวานผ่านอินสตาแกรมแอฟ_ทักษอรโดยลงคลิปมุ้งมิ้ง พี่หยินหยิกแก้มน้องเชน พร้อมระบุแคปชั่นว่า พี่ชอบหนูที่สุดเลย พี่หยินเก่าจริง ๆ นะ หลังจากโพสต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปหนุ่มคนพิเศษอย่างนนกุลนะคะเข้ามากดหัวใจไวติดจรวดพร้อมกับอีโมจิโบกมือ แหมแหมแหมงานนี้เนี่ยเรียกว่าหยอดหวานมาก็หยอดหวานกลับไม่โกงค่ะก็ไม่รู้นะคะว่าแคปชั่นคุณเขาเนี่ยมาจากบทในละครหรือว่ามาจากความรู้สึกในชีวิตจริงค่ะคุณชานนท์คุณแอฟทักษอรหลังจากโมเมนต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปถ้าไม่แซวเนี่ยก็คงไม่ใช่ชาวเน็ตไทยอะเนาะต่างเข้ามาแซวในความคลั่งรักของนนกุลมากมายอาทิเช่น เพื่อนสนิทอย่างมุกวรณิตนะคะได้พร้อมจะจุดพลุทุกเมื่อได้เข้ามาส่งเสียงเชียร์พร้อมกับคอมเมนต์ว่าสู้ๆค่ะรวมไปถึงชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาแซวถึงคนพิเศษอย่างคุณพี่คนสวยแอฟทักษอรมากมาย เช่นแคปชั่นแคปใจเนี่ยละครหรือชีวิตจริงคะหนูเขินจริงค่ะพี่หยินผีเสื้อเต็มท้อง งุ้ยพี่ชอบหนูที่สุดคำในวงเล็บจริงๆนะเน้นคำให้รู้ว่านี่คือความในใจของแอฟทักษอรใช่ไหมนนกุลมาไวมากคะแนนดีไม่มีตกถามจริง งงใช้เน็ตอะไรคะ เหมือนมันจะแรงมากกว่า 5G นะคะ ความน่ารักของแกที่ไลฟ์แฟนคือไวมากนะ น่ารักแท้เนาะนนกุลตอบไวขนาดนี้คอกันอยู่ไหมคะ ชอบพี่แอมมุมนี้มากๆค่ะ แคปชั่นคือผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในตอนนี้ไอแคปชั่นชาวด้อมขีดหมด สั้นๆแต่เขินนะคะ ว่าแต่ชอบที่สุดใช่ไหมคะพี่แอฟ เอ้ยพี่หยิน นนกุลรุ่นใหญ่จะโดนพี่หยินอีกไหม ใจนายมันได้เจ้าพ่อไร่ขิงพันไร่ของแท้ นนกุลลุยให้สุดแล้วอยู่ที่ทักษะออน รุ่นไหนไม่สำคัญ แค่ใจเขากับเรามันตรงกันก็พอ ฮิวจีบรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง นิ่งพอที่จะขยับสถานะเป็นแฟนยังคะฮิวนี่ว่าใกล้มากแล้วกลิ่นความรักมันฟุ้งหนักมาก นอกจากทั้งคู่คือความสบายใจ ซึ่งกันและกันทั้งคู่เนี่ยยังเผื่อความสบายใจให้คนติดตามด้วย ดูแล้วยิ้มตามสบายใจทุกครั้งที่เห็น ทั้งสองคนหยอดคำหวานกันไปมา FC อย่างเราก็ฟินสิคะ
คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากโทรหาสัก ทีได้ไหม มีเวลา ก็คิดถึงนี่นาคิดถึงหนูที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงคงไม่ไหว
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ